อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนมาอยู่กับเจ้าแรดิชนะคะ พืชหัวสีแดงนะคะ เขาจะทานที่หัวด้วยนะคะ หัวแดงๆเนี่ย เดี๋ยววันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนมารู้จักเจ้าแรดิชเลยว่า มันปลูกง่ายมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยแรดิชเนี่ยเวลากินน่ะจะกินแบบไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูพร้อมๆกัน ถ้าใครเนี่ยที่ชอบปลูกผักสลัดและทำสลัดมิกขายนะคะแรดิชก็เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ควรจะเข้าร่วมกับเจ้ามิกสลัดของเรานะคะทำให้เจ้ามิกสลัดของเราเนี่ยดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกินเจ้าแรดิชกันเลยนะคะ ไปค่ะ นี่ขึ้นมาเป็นยวงอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็คือเจ้าแรดิชเนี่ยแรดิชน่ะเราปลูกแค่อายุ ยี่สิบแปด วันนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันก็เก็บทานได้แล้วนะคะ เป็นพืชอายุสั้นนะคะ นี่เป็นพืชหัวแบบนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะไปดู ล้างแล้วก็หั่นกินกันนะคะโอ้ยขึ้นมาเป็นยวงอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ยแรดิชมีหนอน มีหนอนนะ นี่นี่นี่เอ้ยหนอนมากินหนอนมากินนี่เห็นไหมคะ หนอนมาแอบกินแรดิชของเรานี่หนอนตัวนี้ นี่เจ้าศัตรูของแรดิชก็มีเหมือนกันนะคะ มีหนอนแล้ว แค่เก็บออกนะคะ เก็บออกไปเลย วางไว้ ข้างนอก ค่ะ นี่ก็เป็นแรดิชนะคะ ที่หมูอ้วนนะปลูกเอาไว้ อันนี้คือปลูกที่ระยะห่าง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปลูกเอาไว้นี่ อันนี้เริ่มเป็นหัวแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งจะ ยี่สิบ วันนะคะ เป็นหัวแล้วนะคะ ข้างล่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ข้างล่างนี้ก็เป็นหัวแล้วนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่หัวเขาก็จะเริ่ม เริ่มแบบนี้แล้วนะคะ นี่ก็คือปลูกในดินนะคะ แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่หมูอ้วนอ่ะ ได้หว่านเมล็ดไว้เขาก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเราปลูกติดๆกันแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ นี่เลย อย่างนี้นะคะ สามารถทำได้เหมือนกัน นี่ นี่ก็เป็นหัวแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ก็ยี่สิบวันแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นหัวแล้วนี่ พวกนี้เป็นหัวหมดแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ ดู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 ทุกคน อันนี้คือหมูอ้วนอ่ะโรย โรยเมล็ดไว้กับ แปลงนี้เลยนะคะ ไม่ได้ย้ายปลูกแค่โรยเมล็ดไว้ห่างๆ นี่เห็นไหมคะ มีหัวหมดแล้วทุกหัวเลยนะคะ นี่ก็ใช้ดินปรุงปลูกนะคะ แล้วก็เอาแกบมาโรย เพราะว่าป้องกันหอยทากนั่นเองนะคะ ช่วงหน้า ที่ผ่านมามันมีหอยระบาดนะคะ หมูอ้วนก็เลยเอา แกบมาโรยนะคะ อันนี้ยังไม่ยังถ้ายังไม่ขึ้นหัวจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยดูแลไว้นะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นแดงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้หัวแล้วนั่นเองนะคะ แรดิชเป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก จะปลูกลงดินหว่านเมล็ด หยอดหลุม เป็นหลุมๆหรือปลูกในกระถางก็สามารถทำได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งพืชหนึ่งชนิดนะคะ ที่หมูอ้วนอยากจะแนะนำให้ทุกคนปลูกนะคะ ไปเข้าร่วมกับมิกสลัดของเรานะคะ ไปค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปปอกแรดิชทานกันค่ะ ล้างแล้วนะคะ แรดิชสองหัวที่หมูอ้วนเก็บมาไปล้างดินมาแล้วนะคะ ถ้าใช้ดินปรุงปลูกสูตรหมูอ้วนนะคะ ในการปลูกแรดิชเนี่ยหัวมันก็จะสวยแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยล้างออกง่ายมากนี่รากเห็นไหมคะราก อ๋อรากยาวยังสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ไปปลูกต่อได้เลยนะคะ เนี่ยยังไม่แบบ ไม่สะทกสะท้านเลยยังไม่รู้สึกว่าออกมาจากดินนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะพา แต่งนะคะ นี่แต่งโคนเขาแบบนี้นะคะ ตัวใบเนี่ยมันจะเฝื่อนมากหมูอ้วนก็จะไม่ทานนะคะ บางคนถามว่าใบทานได้ไหมมีคนก็มีคนบอกว่าทานได้ แต่ถามว่าหมูอ้วนเคยทานไหมก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็แต่งนี้เลย อันนี้อันนี้รอยของน้องหนอนนะคะ หนอนมากัดเมื่อกี้นี้เห็น เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้แล้วเราก็ กำจัดรอยหนอนเล็กน้อยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปกินของต่อจากหนอน เปลือกแรดิชเนี่ยไม่ต้องปอกนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบความเฝื่อนน่ะก็ปอกได้ แต่หมูอ้วนจะไม่ปอก นะคะ นี่เท่านี้เอง อันนี้คือจัดเข้าไปในชุดมิกนะคะ เป็นลูกแบบนี้ก็ได้ หรือจะสไลด์ เป็นแผ่นสไลด์ แล้วก็เข้าไปได้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะสไลด์นะคะ นี่หั่นแค่นี้เองนะคะ นี่บางๆอย่างนี้แล้วก็ทานนะคะ โรยเกลือทานก็ได้ กินแก้มกับส้มตำกับ ปูอัด นะคะ หรือว่าจะเป็นแซลมอนนะคะก็ได้ มันคือผักแกล้มที่อร่อยที่สุด นะคะ นี่ นะคะ บางคนเขาก็ไม่สไลด์นะคะ กัดทานเลย <laughs> กัดทานเลยก็แบบโหแซ่บ เผ็ดมันมากนะคะ แรดิชน่ะ ถ้าเราแบบปลูกแบบอินทรีย์เนี่ย รสชาติจะจะค่อนข้างจะมีรสชาติที่เด่นมากนะคะ ค่อนข้างที่จะเผ็ดนะคะ ถ้าเก็บใหม่ๆเนี่ยคือเผ็ดเลยแหละ เดี๋ยวหมูอ้วนจะ ชิมให้ทุกคนดูนะว่าแรดิชที่เด็ดสดๆเลยเนี่ยรสแล้วปลูกแบบอินทรีย์นะ ใช้ดินปลูกของหมูอ้วนเนี่ยรสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดู คือรสชาติเนี่ยมีความนุ่มออกกรอบๆนะคะ มันไม่ได้กรอบจ๋านะ มันจะออกนุ่มๆแล้วก็กรอบๆ แล้วก็มีรสเผ็ดเหมือนวาซาบิ แต่ว่าหวาน คือไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อย แต่ถ้าไปกินคู่กับ ปลาปลาแซลมอนดิบอ่ะ ที่ที่กินแทนหัวไชเท้าอ่ะ คือรสชาติคล้ายหัวไชเท้าเลยนะคะ แต่ว่ามีความมีรสชาติที่เฝื่อนน้อยกว่านั่นเองค่ะ ซอฟต์เบากว่าเบากว่าหัวไชเท้า แต่ถ้ากินกับปลาแซลมอนนี่คือใช่เลย หรือไม่ก็ปูอัดกับวาซาบิอะไรอย่างนี้นะคะ คือสุดยอด หวาน พี่โก้ไม่ให้บอกว่าหวาน แต่มันหวานวันนี้ แต่เผ็ดนะคะ มีความเผ็ด คือถ้าคนที่ชอบแนวของ หัวไชเท้าเผ็ดๆ อันนี้ดีกว่าเยอะเลย นี่แหละค่ะ แรดิช กินไปกินมาคือเริ่มเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเกลือไปโรยหน่อย โรยเกลือหน่อยนะคะ ช่วยๆกันหน่อย โรยเกลือแล้วจะเป็นยังไง อืม อร่อย โรยเกลือแล้วดีขึ้น เพราะว่า ความเผ็ดมันก็เจอความเค็มไปด้วย อืม จะบอกว่ามันเผ็ด <laughs> มันเผ็ด ซึ่ง สรรพคุณของเจ้าแรดิชเนี่ยก็มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะนะคะ เพราะว่ามี คือประโยชน์เขาเนี่ยคล้ายๆกับหัวไชเท้าเลยนะคะ ขับปัสสาวะป้องกันอาการท้องผูกนะคะ ช่วยอาการเป็นไข้เจ็บคอเนี่ย คือสามารถกินเจ้าแรดิชเนี่ยป้องกันเอาไว้ไม่ให้เกิดอาการพวกนั้นได้นั่นเองนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยช่วยได้เลยนะคะ แต่จะบอกว่ากินไปกินมาแล้วมันก็เผ็ดนะคะ ถ้าใครที่ มีพื้นที่นะคะ เล็กๆ กระถางตั้งแต่สี่นิ้วขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถปลูกเจ้าแรดิชได้นะคะ จะไม่ว่าจะเป็นวิธีการปลูกแบบที่หมูอ้วนนำเสนอมานะคะ ปลูกเป็นเม็ดหนึ่งกระถางก็ได้อย่างที่ ที่เก็บเจ้าตัวนี้มานะคะ กระถางมาหนึ่งต้น หรือจะหว่านไปเลยก็ได้ นะคะ สามารถปลูกได้หมดเลย แรดิชเนี่ยปลูกติดบ้านไว้ดีแน่นอนนะคะ รับประกันได้ว่าเราก็จะมีผักนะคะ ทานที่มันรสชาติแตกต่างกันไป ไม่ต้องกินแต่แค่มะเขือกับแตงกวานะคะ แล้วคุณประโยชน์ก็มีมากมายที่สำคัญปลูกง่ายมาก วิธีการดูแลไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แค่รดน้ำให้ปุ๋ยวันเว้นวันเหมือนกับที่เราปลูกผักสลัดทุกอย่างเลยนะคะ แรดิชก็จะให้ผลผลิตใหญ่โตแบบนี้นะคะ หวาน กรอบ แต่ว่าเผ็ดนะคะ เผ็ดระดับ คล้ายๆวาซาบิเลยนะคะ เพราะว่ามันมันเผ็ด <laughs> ทุกคนไม่เข้าใจหมูอ้วนหรอก หมูอ้วนกินแรดิชสดๆ มันเผ็ด แล้วพี่โก้ก็ให้กินนะคะ แต่มันหวานนะคะ แต่มันเผ็ด จิ้มเกลือกินแบบนี้ก็ได้นะคะ เล่นๆกินแทนผลไม้ยังได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบรสเผ็ดกับหวาน
หวานไหมหมายถึงยังไงหวาน
มันหวาน
หวานเหมือนมันแก้วป่ะ
หวานเหมือนเรากิน อ่ะคล้ายๆมันแก้ว แต่มันแก้วมันจะไม่มีรส ไม่มีรสเผ็ดไง คือมันแก้วมันจะหวานไปเลย แต่แรดิชเนี่ย มันหวานคล้ายๆมันแก้วแหละ แต่มันเผ็ดเหมือนหัวไชเท้า เหมือนวาซาบิเลย ยิ่งถ้าเรา หั่นชิ้นหนา
อ่ะลองกินชิ้นหนา
ชิ้นหนา เมื่อกี้กินไปหนึ่งชิ้น มันก็จะแสบที่ลิ้น แสบแบบ แสบยิ่งกว่าวาซาบินะ มันแค่ขึ้นจมูกใช่ไหมมันแต่มันไม่แสบที่ลิ้น อันนี้มันแสบที่ลิ้นเหมือนพริกป่นเลย เหมือนเรากินพริกป่น ที่มันหวาน สาย hardcore ต้องชอบแน่ๆ หวาน กรอบ อร่อย เผ็ดสุดๆ นี่คือแรดิชของหมูอ้วน กินแค่วันละสองลูกพอนะคะ แนะนำ ถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ด <laughs> ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิธีทานแรดิชนะคะ แล้วก็วิธีการปลูกนะหมูอ้วนได้เคยทำคลิปไปแล้วปลูกแรดิชนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนน่ะจะปักหมุดเอาไว้ด้านล่างนี้นะคะ ให้ทุกคนน่ะได้เข้าไปดูลิงก์ของการปลูกแรดิชนะคะ แล้วนี่ก็มา พาทุกคนชิมแรดิชให้ได้รู้รสชาติไปพร้อมๆกันในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้าของหมูอ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์แรดิชที่ปลูกแล้วได้อย่างนี้นะคะ <laughs> อย่างนี้นะคะ ทานได้อย่างนี้ หรือดินนะคะ ดินปรุงปลูกปุ๋ยหมักเป็ดน้ำหมักสามสูตรนะคะ ที่หมูอ้วนนะได้ทำได้ผลิตเองในส่วนของหมูอ้วนและได้จัดจำหน่ายเองเนี่ย ก็สามารถ ทักมาหาหมูอ้วนที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะคะ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทั้ง ไลน์ My Shop และ Shopee ก็มีสินค้าขายแล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หมูอ้วนต้องขอลาทุกคนไปพร้อมกับเจ้า แรดิชที่มันมีรสชาติหวาน กรอบแต่ว่าเผ็ดมากๆค่ะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เผ็ดค่ะ